ตอนนี้เราอยู่กันในหัวข้อ ห้า ประโยชน์ของเกมนะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันนี้ที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยจะเป็นการพูดถึงประโยชน์ของเกมในแบบที่ไม่ได้เข้าข้างหรือว่าอวยให้เกมเมอร์ดีใจกันนะครับ ก็มันเลยมีแค่ ห้า ข้อนะครับ แล้วก็จะคัดมาเฉพาะที่เป็นความจริงนะครับ แล้วก็เป็นแบบเน้นๆไปเลยนั่นเอง อันดับที่ ห้า ครับ ช่วยลดความกดดันในชีวิตประจำวันนะครับ หรืออย่างที่หลายคนมักจะบอกกันว่าเล่นเกมเพื่อคลายเครียดนั่นเอง ในชีวิตจริงครับ ทุกคนเนี่ยต่างก็มีความเครียดทั้งนั้นนะครับ ในแต่ละช่วงอายุครับ ทุกคนเนี่ยก็จะมีความเครียดที่ต่างกันไปนะครับ ถ้าว่าเป็นแบบเด็กๆเลยนะครับ อาจจะอยากได้ของเล่นแล้วไม่ได้ก็เครียดแล้วนะครับ หรือว่าถ้าโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยอาจจะมีความเครียดกับการเรียนพิเศษนะครับ โตขึ้นมาอีกเนี่ยอาจจะเป็นการต้องไปสอบที่นู่นที่นี่นะครับ หรือว่าเมื่อโตขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นว่ามีความเครียดกับเรื่องของการต้องหางานต้องทำงานหรือว่ามีปัญหาในที่ทำงาน แน่นอนครับ เมื่อเราผ่านปัญหานั้นๆมาได้แล้วนะครับ แล้วเรามองย้อนกลับไปเนี่ย เราจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะครับ แต่ว่าในช่วงเวลานั้นๆที่เราเจอปัญหาเลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ ซึ่งในแต่ละสื่อครับที่เราจะได้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ มักจะมีการนำเสนอครับว่าเมื่อมีปัญหากินเหล้าแล้วจะหาย ถ้าถามผมว่ากินเหล้าแล้วหายจริงไหมบอกเลยว่าผมไม่รู้เพราะผมไม่ดื่มนะครับ แต่ที่ผมพอจะสามารถบอกได้เนี่ยก็คือในแอลกอฮอล์ครับ มีหลายอย่างที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็เอ่อยังสร้างปัญหาตามมาอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะกับตัวเองนะครับ ก็คือโรคต่างๆที่อาจจะตามมานะครับ หรือสร้างปัญหากับคนอื่นครับ เช่นเมาแล้วขับหรืออะไรก็ตามครับที่เรารู้กัน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ได้เล่นเกมครับ ก็จะรู้ว่าการเล่นเกมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่ทำให้เราสามารถลืมปัญหาต่างๆได้เช่นกัน เพราะการเล่นเกมครับก็เป็นเหมือนกับการที่เราย้ายความคิดของเราเองนะครับ ไปอยู่ในเกมครับ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่นะครับ แล้วก็อยู่ในเรื่องราวใหม่ๆนะครับ อาจจะได้อยู่ในสังคมใหม่ๆด้วยถ้าเป็นเกมออนไลน์นะครับ แต่ว่าในเกมที่ไม่ใช่เกมออนไลน์เองเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องของมันนะครับ ทำให้เราสามารถได้สวมบทบาทเป็นคนอื่นในช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะต้องกลับมาเจอกับโลกจริงๆ ที่เราต้องต่อสู้กับปัญหากันต่อไป เพราะงั้นครับในความเห็นส่วนตัวของผมนะ ถ้ามีปัญหาแล้วคิดจะดื่มเหล้านะครับ วางเหล้าไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับ แล้วลองมาเล่นเกมดูครับ อาจจะได้เจอทางออกใหม่ๆที่ดีกว่าก็ได้ อันดับที่สี่ครับ เกมสามารถใช้สร้างรายได้ได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ในโลกของเราเนี่ยมีการแข่งขันเล่นเกมนะครับ ซึ่งจะเป็น e-sport นะครับ หรือว่างานต่างๆนะครับ ที่มักจะมีเงินรางวัลที่สูงมากทีเดียว ซึ่งก็จะเป็นการแข่งขันแบบระดับโลกนะครับ แน่นอนครับว่าประเทศไทยเองก็ได้แชมป์หลายอันดับเลยนะครับ ในการแข่งขันเล่นเกมนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ขอพูดถึงส่วนนี้มากนัก เพราะว่าว่ากันตามตรงแบบไม่เข้าข้างกันนะครับ มีโอกาสค่อนข้างน้อยมากทีเดียวที่เราจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้ ซึ่งสามารถเห็นได้ชัดเจนมากนะครับจากอัตราส่วนนะครับว่าในประเทศไทยมีคนเล่นเกมเท่าไหร่นะครับแล้วมีกี่คนที่สามารถไปถึงระดับโลกจุดนั้น แต่ว่าในโลกของเกมเนี่ยไม่ได้มีแค่ e-sport เท่านั้นนะครับที่สามารถทำเงินได้นะครับรวมถึงการเล่นเกมบน YouTube ก็เช่นกันสามารถทำเงินได้นะครับ หลายคนอาจสงสัยครับว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกมที่ดูบน YouTube เนี่ยมันฟังดูเป็นอะไรที่ไม่น่าจะทำเงินได้นะครับ และมันทำเงินได้จริงไหมทำเงินได้เยอะหรือเปล่านะครับ บอกตามตรงเลยนะครับว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยมันได้น้อยมากๆครับ แล้วถ้าเงินมันได้น้อยแบบนี้ครับ แล้วเราจะเอาเวลาที่เราใช้เล่นเกมตรงนี้เนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมเช่นไปรับจ้างไปทำงานพิเศษไปทำอะไรอย่างนี้นะครับ ได้เงินที่มากกว่าในเวลาที่เท่ากันนะครับ คำตอบของผมก็คือมันเป็นงานคนละสายกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่เราจะทำงานเสริมนะครับ หรือว่าไปรับจ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านั่นหมายถึงว่าเราเป็นลูกจ้างถูกไหม ในขณะที่การเล่นเกมให้ดูบน YouTube ครับ เป็นงานที่ไม่มีนายจ้างนะ ก็คือเราไม่ใช่ลูกจ้างใครนะครับ แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงนะครับ และด้วยการลงทุนที่น้อยมากๆนะแค่ค่าเกมอาจจะไม่กี่บาทหรืออาจจะไม่เสียเลยด้วยซ้ำถ้าเล่นเกมฟรีนะครับ จึงถือว่าไม่น่าแปลกใจที่มันจะได้เงินน้อยใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเหมือนกับการเป็นเจ้าของกิจการครับทำให้มันสามารถเติบโตได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าแต่ละคนก็ใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากัน ถ้าเกิดว่าใครที่โตแล้วต้องทำธุรกิจของตัวเองนะครับ ก็จะเข้าใจครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันต้องใช้เงินทุนเยอะมันมีความเสี่ยงมันไม่ง่ายนะครับ มันก็มีบางส่วนที่คล้ายกันก็คือมันไม่ง่ายแล้วต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่เสียหายนะ ถ้าเกิดว่าจะเริ่มทำตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ อันดับที่สามครับก็คือมีสังคมนะครับบางคนอาจจะคิดว่าการนั่งอยู่หน้าคอมเล่นแต่เกมเนี่ยทำให้เราไม่รู้จักใครเลยไม่มีสังคม ซึ่งจริงแล้วไม่จริงเลยนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมที่เอ่อเน้นเนื้อเรื่องหรือว่าเป็นเกมเก็บเลเวลก็ตามนะครับ ก็สามารถออนไลน์เล่นกับคนอื่นได้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการเล่นเกมกับคนอื่นเนี่ยย่อมทำให้เรารู้จักคนมากขึ้นนะครับ รวมถึงสามารถทำให้เราสนิทกับเพื่อนที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมากขึ้นได้ด้วยนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยก็กิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อนมักจะเป็นการเล่นเกมนะครับ ถึงแม้ว่าเอ่อจะเรียนจบมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยมากนัก แต่เราก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ในเกมครับทำให้เรามีหัวข้อในการคุยในเรื่องเดียวกัน และในบางครั้งครับการเล่นเกมก็ไม่ได้จบแค่ในจอนะครับ บางคนเนี่ยสามารถออกมาทำกิจกรรมต่อได้อีกนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการคอสเพลย์หรือว่าการไปงานต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะกังวลนะครับว่าเฮ้ยแล้วการที่เราต้องไปเจอกับคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยมันอันตรายหรือเปล่านะครับ เราจะไว้ใจเขาได้ยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ หรือว่าคนที่อยู่ในโลกจริงนะครับ ถ้าเราไม่ได้รู้จักเขา เราก็ควรจะต้องระวังตัวทางนั้นนะครับ มันไม่ได้สำคัญว่าเราเจอเขาที่ไหน แต่ว่าสำคัญว่าเรารู้จักเขาดีแค่ไหนนะครับ เพราะงั้นครับไม่ว่าคนที่เราไปเจอนะครับ จะเป็นคนที่เรารู้จักในสังคมไหนมาก็ตามนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้จักเขาดีครับ ก็ขอให้ระวังกันด้วยก็แล้วกัน อย่างที่รู้กันครับว่าโลกนี้มันอยู่ยากขึ้นทุกวันเนาะ อันดับที่สองครับก็คือช่วยทำให้มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ในเกมเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการเล่นเกมมันต้องเป็นการเอาดาบไล่ฆ่าคนหรือว่าการไล่ยิงชาวบ้านให้ตายเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับการเล่นเกมเนี่ยต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากตั้งแต่เริ่มสร้างตัวละครแล้วนะครับ นอกจากการสร้างตัวละครครับในหลายๆเกมเนี่ยเรายังจะต้องทำการก่อสร้างสิ่งต่างๆอาจจะต้องสร้างบ้านทั้งหลังตึกทั้งตึกเลยนะครับหรืออาจจะต้องออกแบบห้องเป็นของตัวเองนะครับซึ่งทั้งหมดนั้นเนี่ยก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ทั้งนั้นนะครับ เพราะงั้นครับสำหรับใครก็ตามที่คิดว่าการเล่นเกมนั้นมีแต่ความรุนแรงนะครับบอกเลยว่าการเล่นเกมมีมากกว่านั้นเยอะครับ แล้วก็อันดับที่หนึ่งครับเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยลับสมองได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับใครก็ตามครับที่คิดว่าการเล่นเกมเนี่ยไม่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันเลยนะครับอยากให้ลองมองย้อนกลับไปครับ ถึงวิชาคณิตศาสตร์กันแล้วกันนะครับวิชาเลขเป็นหนึ่งในวิชาที่เราเรียนมาแล้วไม่เคยได้ใช้เลยถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นตรีโกณมิตินะครับผมไม่เคยได้ใช้เลยการหาพื้นที่วงกลมนะครับยังไม่เคยยังคงไม่ได้ใช้นะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่ถามว่าการที่เราเรียนมาเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยจริงหรือเปล่านะครับสำหรับผมนะครับ วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ทำให้เราได้ลับสมองอย่างจริงๆวิชาเดียวเลยนะครับอันนี้ไม่รวมถึงฟิสิกส์เคมีชีวะเพราะว่าผมเรียนสายศิลป์นะนะ หรือบางคนอาจจะคิดว่าจริงๆแล้ววิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันสามารถเป็นอาชีพได้นะครับอาจจะต้องเอ่ออาจจะต้องใช้ใน สายของวิศวะนะครับหรือว่าอะไรต่างๆที่ต้องใช้ในการคำนวณนะครับซึ่งก็ถูกต้องครับแต่มันก็ต้องเป็นงานที่ตรงกับวิชานั้นๆถูกไหม เช่นเดียวกันกับการเล่นเกมครับการเล่นเกมเนี่ยสามารถลับสมองได้เป็นอย่างดีนะครับเช่นเดียวกับการทำคณิตศาสตร์นะครับในขณะเดียวกันครับก็อย่างข้อที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่า ในสายของเกมเองเนี่ยก็สามารถทำเป็นอาชีพได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพที่ตรงกับ สาขาที่เราทำมาซึ่งก็คือการเล่นเกมนั่นเอง แต่ว่าประเด็นของเราในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของงานนะแต่เป็นเรื่องของการลับสมองนะครับ ในเกมเนี่ยแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเป็นเกมทั่วๆไปนะอาจจะมี puzzle ให้เล่นมากมายเป็นเกมเรียงเพชรเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับหรือแม้แต่ภาพที่เห็นตอนนี้นะครับบอกเลยว่า puzzle นี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน puzzle ที่ผมเล่นแล้วเหนื่อยมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการลับสมองที่ดีนะครับบางคนอาจจะเล่นเกมออนไลน์ครับซึ่งเกมออนไลน์เนี่ยมี puzzle ซ่อนในตัวของมันอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ทันได้รู้สึกนะครับก็คือมีเรื่องของค่า status ต่างๆที่เราจะต้องเลือกให้ตรงกับสายที่เราจะเล่นนะครับต้องหาอาวุธที่ตรงกันนะครับต้องหาอะไรที่ตรงกันมากมายนะครับซึ่งทั้งหมดนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถใช้ลับสมองได้เช่นกัน จบนะครับสำหรับห้าประโยชน์ของเกมนะครับที่เป็นเวอร์ชั่นแบบที่เราไม่เข้าข้างกันนะนะก็พูดกันแบบตรงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมจะไม่มีการพูดถึงเรื่องของเล่นเกมเราได้ภาษานะหรืออะไรอย่างนั้นนะเพราะว่า เอ่อผมรู้สึกว่าหลายคนก็เล่นเกมแล้วกดข้ามนะครับเพราะงั้นก็คงไม่ได้ภาษาเนาะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถได้แน่นอนนะครับถ้าหากว่าเราเล่นเกม แต่ถึงยังไงซะก็จำไว้ว่าสิ่งที่เราทำมากเกินไปนะครับมากเกินความพอดีเนี่ยมันย่อมไม่ดีนะครับเพราะงั้นก็เล่นในอัตราที่เหมาะสมนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าถึงแม้ว่าการเล่นเกมจะสามารถลับสมองได้แต่ก็ต้องไปเรียนหนังสือด้วยนะครับต้องตั้งใจทำการบ้านต้องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แบ่งเวลาให้เหมาะสมนะทำให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็จะได้แสดงให้เห็นครับว่าการเล่นเกมมันมีประโยชน์นะแล้วก็เราสามารถเล่นเกมแล้วก็เป็นคนดีได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์ต่อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูหัวข้ออะไรต่อไปนะครับ ก็ขอให้คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะครับ เราจะมีหัวข้อใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคลิปเนี่ยจะมาเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับว่ามีเวลาว่างทำข้อมูลพวกนี้มากแค่ไหนนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้แล้วกันผมจะกลับมาอ่านแน่นอน แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ